สวัสดีครับ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงอุปกรณ์แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าผมจะเคยเล่นเอ่อ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ที เอส อี ทู ของ Canon มาแล้ว หรือว่าจะมีเคยมี แปดสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด PC ของ Nikon ผมก็ไม่เคยเอามาพูดนะ อาจจะเคยเอามาลง YouTube บ้างนิดหน่อย เพราะว่ามีความคิดอะไร ขึ้นมาแวบๆแล้วแบบ มันอดใจไม่ได้อะแต่จริงๆก็ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คนเหนือโลกเขารังเกียจ คนเหนือโลกคืออะไร คนเหนือโลกก็คือคนที่แบบ โลกแม่งไม่มีความหมายเหี้ยอะไรกับมันเลยอะครับ เข้าใจปะ คนพวกนี้นี่ ถ้าเราอยากจะอยู่บนโลก อยากมีความสุขอยู่บนโลกใบนี้นะครับ เราห่างๆเขาไว้นะครับ ปล่อยเขาไว้ในที่ของเขา อย่าไปพูดถึงเขาเหมือนผมนี่ ไม่เอานะครับ คุณอาจจะเดือดร้อนมีปัญหาได้นะครับสำหรับชีวิตของคุณ อ่า นั่นเป็นตัวของคุณเองนะครับ ผมให้คำแนะนำแล้ว โปรดจงเชื่อฟังครับ <laughs> แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึง สามสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด PC นะครับ อ่า เจ้าเลนส์ PC เนี่ย ของ Nikon เนี่ย ถ้าเป็น P C นะครับ มันจะ หมายถึงว่า เลนส์ตัวนั้นน่ะ มันมีชิ้นเลนส์ห้าชิ้นนะครับ หรือว่า ห้าชิ้นนี่คือมาจากคำว่าตัว P นะครับ P เนี่ย penta penta แปลว่าห้านะครับ ส่วน C เนี่ยผมไม่แน่ใจต้องไปอ่านใน Nikon Compendium อีกทีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกไม่ได้บ้าถึงขนาดนั้น <laughs> ก็มีความรู้บ้างต้องมีความรู้บ้างนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเราก็รู้รู้กันดีอยู่ว่าเราอยู่ในโลกแบบไหนนะครับ คนบ้าๆบอๆเนี่ยมันมีมากมายตึง ถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่า อย่างเลนส์ สามสิบห้า PC เนี่ย ถ้าคุณไปซื้อเลนส์ Perspective Control เนี่ยนะครับ พวกนี้ แม่งแพงทุกตัว อย่างตัวไอตัว แปดสิบห้า PC ที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือผมได้มาก็ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ แล้วเป็น refurbish ด้วย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เรียกว่า refurbish แต่น่าจะเรียกว่า refurbish นะครับ อันนี้ออกเสียงไงก็ไม่รู้นะ แต่เป็น refurbish ก็คือแบบ เขาซื้อมาแล้วไม่ถูกใจก็ส่งคืนนะครับ ก็ได้ในราคาถูก ก็ สามหมื่น ไม่ถูกเนอะใช่ไหมมันไม่ถูกนะ อ่าส่วนถ้าเป็นแบบใหม่ๆยังเป็น อย่างตัวที่ผมบอกว่าเป็น Canon ยี่สิบสี่ ที เอส อี ทู เนี่ยครับ ก็ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น พี ซี อี ของ Nikon ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ แปดหมื่น ทุกตัว อ่า ดังนั้นเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์เก่าๆบ้างนะครับ เรื่องของอุปกรณ์เก่าๆนี่ จริงๆแล้ว ที่เราเห็นว่าเขามีการพัฒนาเลนส์ขึ้นมาใหม่ๆตลอดต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า อะไรนะครับเพราะว่า เมื่อคนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ใช้อันเนี้ยจนเบื่อแล้ว เขาก็จะไม่ซื้ออันใหม่ใช่ไหมครับเขาก็เลยจะมีการออกแบบ แล้วก็ออกรุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลาซึ่งเวลามันออกรุ่นใหม่มันก็จะแพงกว่าจะจะแพงกว่ารุ่นเก่าเสมอเพราะว่ามันมันมีกลไกทางเศรษฐกิจหลายอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเลนส์เนาะ <laughs> อ่าไอตัว เลนส์รุ่นใหม่ๆอ่ะก็สรุปว่าเลนส์รุ่นใหม่ๆมันก็เลยแพงนะครับส่วนเลนส์รุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีราคาที่แบบถูกมากๆเลย ครับสำหรับเลนส์ Perspective Control ก็ราคาอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเอาของใหม่ๆก็เออเอาแสนทอนมา สองหมื่น นะครับ ซึ่งจริงๆคุณไม่ได้ทอนหรอกเพราะว่าคุณต้องใช้ขาตั้งต้องมีฟิลเตอร์ต้องมีนั่นต้องมีนี่มันมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งถ้าสนใจอยากจะใช้เลนส์แบบ Perspective Control จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้มาเรียนกับผมดีกว่านะครับผมคิดวันละ หมื่นห้าพัน ละกันนะ แล้วผมจะสอนเรื่องเลนส์ Perspective Control เนี่ยจนคุณเป็นเลย อ่าแต่ถ้าแบบไม่พอใจผมก็คืนเงินให้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเจ้าเลนส์ตัวเนี้ย ถามว่ามันมีดียังไงในเรื่องของคุณภาพนะครับ อืมผมไม่มีข้อติติงอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันคมตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด นะครับพวกเลนส์ เลนส์ manual พวกเนี้ยมีคุณภาพดีๆเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ F กว้างๆอย่างเช่น เอฟ หนึ่งจุดสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ หนึ่งจุดสอง อะไรพวกเนี้ย อ่าพวกเลนส์พวกเนี้ยเขาจะไม่ จะมีความคมชัดสู้เลนส์ เอฟ หนึ่งจุดสอง เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ เอฟ หนึ่งจุดแปด สมัยใหม่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์ที่ manual เนี่ยตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด ที่มีความกว้างรูรับแสงเนี่ยครับกว้างสุดที่ เอฟ สองจุดแปด ขึ้นไปเนี่ย เอฟ สองจุดแปด เอฟ สามจุดห้า เอฟ สี่ อะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันจะคมตั้งแต่ F เริ่มต้นเลยนะครับทุกตัวเลยนะตั้งแต่ผมใช้มา ดังนั้นถ้าถามว่าอ้าวงี้คุณภาพมันก็ไปใช้งานได้สิใช่ครับเพราะว่าการใช้เลนส์แบบ Perspective Control เนี่ยเราต้องใช้ร่วมกับขาตั้งอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไม่มีขาตั้งแน่นอนมันใช้ได้นะครับแต่ว่าเรื่องการจัดองค์ประกอบการวางจัดวางองค์ประกอบหรือว่าการที่แบบเราจะถ่ายซ้ำถ่ายคร่อมเพื่อว่า ทำ เอช ดี อาร์ หรือว่า High Dynamic Range Image เนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ ยากกว่านะครับดังนั้นก็ถ้าเราใช้เลนส์อย่างเงี้ยก็ควรจะมีขาตั้งนะครับราคาของเลนส์มัน ถ้าเป็นสภาพแบบนิ่งๆแบบตัวนี้เลยนะครับก็เฉียดหมื่นนะครับประมาณเกือบหมื่นบาทซึ่งมันก็ถูกกว่าเลนส์สมัยใหม่ตั้งแปดเท่าเลยใช่ไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยนะครับ แต่ถ้า นิ่งมาจริงๆแบบมีกล่องสมัยก่อนเป็นสภาพสะสมนะครับก็อาจจะเกินหมื่นนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเดี๋ยวผม อขอพักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านผมร้อนมากๆเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าเลนส์สมัยก่อนเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า เรื่องการใช้งานเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยอืม เอ๊ะ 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 อย่างนี้เขาเรียกว่า tilt หรือ shift ก็ไม่รู้นะครับ คือมัน มัน tilt หรือว่า shift ได้เพียงอย่างเดียวนะ อ่า โอเค เดี๋ยวนี่มันเรื่องของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาพูดกันต่อนะครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆครับ